จำได้ไหมดอกไม้ดอกนั้นที่ฉันผูกมันกับเธอเมื่อวันที่เราอยู่ข้างกันฉันดูแลอย่างดีในทุกวันแต่มันจะสวยเป็นพิเศษเมื่อตอนที่ฝนพรำจำได้ไหมอะไรที่เราชอบทำด้วยกันเมื่อวันที่เธออยู่กับฉันฉันยังจำแบบเดิมในทุกวันแต่มันไม่เห็นมีความสุขเมื่อเราต้องไกลกันฝันฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเพียงภาพเธอในนั้นได้แค่รอรอวันที่ดอกไม้จะบานอีกครั้ง มีคนคิดถึงเธอแล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่าเวลาที่เลยผ่านแต่ละคืนฉันยาวนานทุกนาทีมันนานดังชั่วนิรันดร์มีคนคิดถึงเธอคงมีแต่เธอยามแต่แล้วฝันทรมานเหลือเกินเมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝนก็เหมือนคนตรงนี้ที่รอเธอ Wake up in the morning ก็เป็นแบบเดิมในทุกเช้าใช้ชีวิตอีกวันและอีกวันไปด้วยความเหงาคิดถึงคิดแค่เพียงแต่เรื่องเราแต่ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นไปหรือเปล่า Baby, I don't wanna know you ที่ไหนก็แค่ในบางเวลาที่ฉันได้กลิ่นดอกไม้สมองในเข้าใจเธอยังอยู่ทางซ้ายจะได้สำนึกว่าทำไมไปไหน Yeah, every time I think about you ฉันทรมานแบบที่เธอไม่เคยรู้ฝันฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเพียงภาพเธอในนั้นได้แค่รอรอวันที่ดอกไม้จะบานอีกครั้ง มีคนคิดถึงเธอแล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่าเวลาที่เลยผ่านแต่ละคืนฉันยาวนานทุกนาทีมันนานดังชั่วนิรันดร์มีคนคิดถึงเธอคงมีแต่เธอยามแต่แล้วฝันทรมานเหลือเกินเมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝนก็เหมือนคนตรงนี้ที่รอเธอ No, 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 no Yeah วันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝนก็เหมือนคนตรงนี้ที่รอเธอ